ห้า สัญญาณเตือนน้ำตาลในเลือดต่ำค่ะ มีใครได้ยินข่าวบ้างไหมคะ ที่มีคุณผู้ชายขับรถไปชนท้ายรถอีกคันหนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่หยุด แล้วก็ขับต่อไปจนรถพลิกคว่ำค่ะ มาตรวจสอบแล้วเกิดจากอาการน้ำตาลในเลือดต่ำทำให้บังคับตัวเองไม่ได้แล้วก็ซึมลงนะคะ เรามาดูอาการกันค่ะว่ามีอะไรบ้างที่น่ากลัวสำหรับคนที่เป็นเบาหวานและเกิดภาวะน้ำตาลต่ำค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ มือสั่นใจสั่นนะคะ รู้สึกว่ามันมีอาการมือสั่นใจสั่น ลองเจาะน้ำตาลปลายนิ้วดูนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นเบาหวานน้ำตาลต่ำกว่า เจ็ดสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร แสดงว่าน้ำตาลต่ำนะคะ ถ้าคนปกติน้อยกว่า ห้าสิบห้า ก็แสดงว่าต่ำแล้วค่ะ ที่สองค่ะ เหงื่อแตกนะคะ เหงื่อออกโดยที่เราไม่ได้ไปตากแดดเลย อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณเตือนว่าน้ำตาลน่าจะต่ำแล้วค่ะ สามค่ะ รู้สึกหิว โหยอยากทานของหวานๆค่ะ พอน้ำตาลต่ำนะคะ ร่างกายเราก็จะสั่งไปที่สมองว่าหิวแล้วนะอยากกินค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาการแสดงอย่างหนึ่งว่าน้ำตาลเราเริ่มต่ำแล้วนะคะ อย่างที่สี่ค่ะ มีอาการเวียนศีรษะวูบหน้ามืดได้ค่ะ คนที่น้ำตาลต่ำก็จะมีอาการแบบนี้นะคะ ซึ่งแสดงว่าน้ำตาลต่ำมากแล้วนะคะ แบบนี้ และอย่างที่ห้าค่ะ คือหมดสติไปเลยหรือชักเกร็งได้นะคะ ซึ่งอันตรายมากเลย แสดงว่าน้ำตาลจะต่ำมาก ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ เพื่อตรวจวินิจฉัยหาสาเหตุว่าทำไมน้ำตาลถึงได้ต่ำขนาดนี้ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานหรือมีญาติเป็นเบาหวานนะคะ ควรพกน้ำหวานหรือลูกอมติดตัวไว้ด้วย ถ้ามีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ จะได้รีบแก้ไขเบื้องต้นก่อน แล้วก็ไปพบคุณหมอหรือเจาะน้ำตาลดูเพื่อประเมินผลอีกทีหนึ่งนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มค่ะ